สวัสดีครับ มาพูดถึงการลักขโมยปาล์มน้ำมันกันหน่อยในช่วงนี้ราคาดี ก็ขโมยกระโจนนี่อุ้ยมากมายเลย โดยเฉพาะ คนที่ติดยาเสพติด มันก็จ้องจะหาตังไปซื้อยา ก็ไปขโมย สีจ้างอาตลายก็สามารถไปแลกเป็นลูกเดิงได้สัก เม็ดสองเม็ด หรือว่าหลายๆเม็ด บางคนก็เอาไปทำอย่างอื่นด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าขโมยมากมากเหลือเกินนะครับป้องกันยากลำบากมาก แล้วก็วิธีการขโมยนี่ก็พัฒนาขึ้นไปไปเรื่อยๆเมื่อก่อนนี่ก็ อาจจะแก้ไปหมายไว้ ว่าต้นไหนมันสุก แล้วก็กลางคืนนี่ก็ย้อนไปอีกครั้งหนึ่งกลางวันนี่ก็ทำไปหาโน่นหานี่ในสวนปาล์ม ไปหาไก่ป่าไปหาปลา แล้วก็ ไปหมายไว้ พอกลางคืนก็ แอบไปไปแทง แล้วก็เอาไปขายบางคนก็ไปตัดหญ้า ตัดหญ้าเสร็จแล้วของผมที่หงายๆนี่ริมฝั่งตัดหญ้าเนี่ย ก็จะไปตัดตัดหญ้าไปด้วยแหละแล้วก็แทงปาล์มไปด้วย <laughs> แล้วก็ใส่ไปกับ กับรถสามล้อพ่วงแล้วก็หญ้าคลุมไปก็มี อ่าหรือบางทีบางคน อยู่ไม่ไกลๆกันแหละของตัวเองก็มีอยู่นิดนึง มีอยู่บ้างแล้วก็ไปลักของเพื่อนมาผสมแล้วก็เอาไปขายก็มีปัญหามันอุ้ย สารพัดสารพา ในการลักขโมยนะครับป้องกันยากเพราะว่า ไม่มีใครได้ไปอยู่ทุกวันน่ะ พูดง่ายๆว่าจะไปเวียนไปนี่ยังไงทุกวัน ใช่ไหมทำรั้วรอบขอบชิดถ้าพื้นที่เยอะๆทุนน้อยๆอย่างพวกเราเนี่ย มันก็ทำไม่ได้ผมเห็นทางป่าเนี่ยก็ทำสองชั้นแล้ว รั้วลวดหนามชั้นนอกเอาไม่อยู่สงสัยแล้วก็ทำชั้นในไปอีกทีหนึ่งสูงประมาณสองเมตร อย่างนั้นก็เข้าจะลำบากหน่อยแต่ว่าเขาน่าจะยังมีการลัก อันนี้พัฒนาก็บอก พัฒนาไปจนถึงว่ามันไม่ลักแทงในตอนนี้มันเอา เอาคลาดเนี่ย ไป คลาดให้ลูกลูกสุกๆนี่มันร่วงลงมา ร่วงลงมาใต้โคนแล้วก็ไปหาเก็บเอาใต้โคน ซึ่งไปหาลูกร่วงปาล์มเนี่ยเหมือนกับไปหาขี้ยางในสวนเพื่อนอย่างนั้นแหละ มันก็เออไม่น่าจะผิดนึกว่าก็ไม่เอาแล้วมันเลี่ยงเลี่ยงนะครับหลายคนก็โอ้ยสารพัดสารพาวิธี กล้องวงจรปิด ก็ มันหายากเหมือนกันเลยนะจะเอาไปติดแต่ว่าผมไปดูแล้วก็บอกว่าใช้ไม่ได้อีก บางสถานที่ สถานีตำรวจเนี่ยก็บอกแม้แต่เห็นภาพแล้วเนี่ย ก็ต้องมีคนไปยืนยันด้วยนะว่าตัวนี้มันมันลักปาล์ม เพราะถ้าเขามีการโต้แย้งว่า นั่นภาพตัดต่อนั่นไม่ใช่ภาพเขาเขาอยู่ที่นั่นที่นี่เราเจ้าของสวนเนี่ย ก็ต้องไปหา อ่าไปพิสูจน์ยืนยันมาว่าคลิปนั้นนะไม่ ไม่ใช่ตัดต่อไปให้หน่วยงานรับรองมาตำรวจมันจึงจะเล่นง่าย ไม่ใช่นั้นแล้วลำบาก กลายเป็นว่าเราเห็นภาพในกล้องวงจรปิด ก็ไม่แน่ว่าจะจับโจรได้นะ จับแล้วก็ต้องเสียตังค์เองอีกไม่รู้สักเท่าไหร่นะ กว่าจะให้มันรับสารภาพได้นอกจากว่าไปจับมาแล้วก็บังคับให้มันรับ หรือตำรวจโชคกันให้มันรับตาตูนโกนหัวหมอหน่อย มันก็ลำบากอีก อ้าวทำยังไงทีนี้ ไม่รู้จะทำยังไงลานปาล์มมันบางแห่งก็พึ่งได้บางแห่งก็พึ่งไม่ได้ ถ้าภาคอีสานนี่ผมว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าลานปาล์มคงจะยังน้อยกว่าภาคใต้บ้านผม บ้านผมนี่ลานปาล์ม โอ้ยมีมีทุกตำบลวะเนี่ย ตำบลหนึ่งหลาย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 ลานด้วย นะเพราะว่าเขาซื้อแล้วก็ส่งลานใหญ่ ได้ อ่ากล้าทาง ของราคาเขาก็อยู่ได้เพราะมันขายง่าย มาตรการของจังหวัดก็ออกมาแล้วนะ เห็นคำสั่งผู้ว่าคำสั่งอำเภอแล้วก็โรงพักนี่ออกมาแล้วให้มีการแสดงบัตร ให้กับคนขาย หมายถึงว่ากับผู้ซื้อเนี่ยกับผู้ซื้อเนี่ยลานเนี่ยก็ต้องมีมีว่าใครมีทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนประจำกี่คน แต่มันคุมไม่ได้หมดหรอกเพราะบางลานก็ก็ยังแอบซื้ออยู่เพราะเล่นยาก เล่นยากมากๆเลยในการที่จะให้ความร่วมมือในการจับโจรผู้ร้าย บางบางแห่งที่ผมไปขายเนี่ยลานที่ผมไปขายเนี่ย ถ้าไปกับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ใส่กระสอบอย่างนี้ก็ไม่ซื้อ ต้องพาใส่รถพ่วงข้างนี้นี่ซื้อเพราะว่าผมก็ทุกขายกับรถพ่วงข้างของเราไม่เยอะนะแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ ก็ก็ไม่ซื้อ แต่ว่าโจรมันก็มีรถพ่วงข้างเหมือนกันแหละ <laughs> มันก็ไปขายเหมือนกันแล้วไม่รู้จะทำไงผมนี่กำลังคิดอยู่ว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมเดี๋ยวทำฝากฝาก ฝากที่เป็นใช้เหล็กแหลมๆแล้วไปฝังไว้ใต้โคน ให้มันเหยียบเข้าไปแล้วก็ให้มันทะลุหลังหลังตีนมาเลย <laughs> ดูสิ แต่ว่าต้องติดป้ายก่อนเนี่ยผมกำลังจะทำอยู่เหมือนกันใครว่าโหดก็ไม่รู้จะทำยังไงล่ะเพราะว่ามันกระบวยกระบวยจริงๆ เอ่อบางทีมันก็ไปหาโน่นหานี่นะเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องลักขโมยปาล์มเนี่ยเป็นปัญหา ผมว่าเป็นปัญหามากกว่าปุ๋ยราคาแพงอีกในตอนนี้ <laughs> เอื้อมระอาไม่รู้จะทำยังไงจะฆ่าให้ตายยังไง <laughs> นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ต้องขวากวิธีการป้องกันพยายามหาวิธีทางป้องกันของผมนี่เลื่อนจาก เมื่อก่อนยี่สิบวันปาล์มนี่ถ้าตัดยี่สิบวันมันจะดีใช่ไหม เพราะว่าไอ้ที่กำลังสุกจากรอบคอนเนี่ยมันก็ยังไม่ทันร่วงหมดมันยังไม่ทันร่วงมาเด้อร่วงก็นิดหน่อยยี่สิบวัน แล้วก็ปริมาณมันก็จะได้เยอะ บางคนก็สิบห้าวัน ของผมนี่เคยลดลงมาเหลือสิบวันสิบวันยังเอาไม่ทัน เอาไม่ทันเพราะฉะนั้นต้องตอนนี้ลงมาหกวันบ้างเจ็ดวันบ้าง อ่าเพื่อจะเอาลูกสุกเนี่ยออกก่อนออกก่อนมันไม่ลานตา อ่าต้นไหนสูงๆก็ค่อยค่อยรอบหลังก็ไม่เป็นไรแต่ว่าต้นต่ำๆนี่ต้องเอาก่อนทำให้เป็นเราเป็นเปลืองแรงงานด้วยนะ ในการต้องไปจัดการนะครับนี่ก็คือปัญหาการลักขโมยปาล์มปัจจุบันภาคใต้เป็นปัญหาที่มากมายเลยนะครับ ถ้าใครพอจะมีวิธีที่มันได้ผล จริงๆนะครับก็ก็ฝาก บอกด้วยใต้คลิปก็ได้นะครับจะได้เอามาปรับเอามาใช้ สำหรับเกษตรกรนะครับพื้นที่ไม่เยอะอย่างเรานะครับไม่ได้สามารถจ้างคนมากว้าวได้หรอกครับนั่นไม่คุ้มกันนะครับขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ